ไม่เห็นว่าเขียนว่าถามพี่ป๊อปปี้
เอาแบ่งเวลาให้กับคุณแม่ยังไงดี
เออเออเออแบ่งเวลาให้ครอบครัวยังไงดีกว่าครอบครัวตอบเป็นกลาง
แบ่งให้ครอบครัวยังไงก็คือ ก็คือครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
อ่าฮะครับ
แล้วแล้ว
อยู่ๆก็ดูสร้างภาพขึ้นมาทันทีเลยอะอ่ะครับผมเออครอบครัวเออเป็นยังไงบ้างครับ แบ่งเวลาให้ครอบครัวยังไง
ก็ที่บ้านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ก็คือก็คือเราคือเวลาทำงานเนี่ยมันจะหนักเป็นช่วงๆครับมันไม่หนักตลอดหรอกคือในในช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยมันจะหนักสักเดือนหนึ่ง
อือฮึ สองเดือน <laughs> อ่ะเดือนหนึ่ง
ใช่สองเดือนเดือนหนึ่งแบบหนักมาก
อ่ะสองเดือน อ่ะฮะ
อีกสองเดือนก็
ก็ปล่อยเบาๆ
ก็ก็หนักอยู่แต่ว่าไม่หนักแต่ก็ไม่หนักมากแต่ก็คือเราก็ใช้เวลาที่เรายังไม่หนักเนี่ยเยอะๆใช่เราเก็บแต้มไว้
ก็หนัก ไปกับครอบครัวก่อน เก็บแต้มไว้คือแบบว่า อาจจะไม่ได้ให้หนักหน่วงแต่เป็นแบบน้อยๆ แล้วค่อยๆปล่อยเป็นช่วงๆไป
ใช่ใช่ใช่ เสร็จแล้วพอเรารู้แล้วว่าเราจะมีโปรเจกต์หนักๆมาแล้วก็ให้เวลาเขาเต็มที่
อ่า
เสร็จแล้วพอเรามีโปรเจกต์เราก็หายไปเลยคือมันก็จะสะสมมันก็จะทดแทนกันได้
<laughs> ซึ่งเราก็ต้องดีลกับเขาด้วย
เรียกกับเขาด้วย
อ่า เจนนี่มีเวลาให้ครอบแบ่งเวลาให้ครอบครัวยังไงบ้าง
ค่ะให้ครอบครัวครอบครัวเข้าใจค่ะ
อืม
ก็ก็รู้อยู่แล้วคือคือ
ครอบครัวไม่เข้าใจครอบครัวเข้าใจ
ก็คือช่วงแรกจะเป็นธรรมดาแล้วจะโดนพ่อแม่ว่าตลอดโทรตามตลอดว่าเฮ้ยอยู่ไหนแล้วทำไมกลับดึกเป็นห่วงนะแบบ
อืมอืมอืม
ทำไมต้องดึกขนาดนี้ทำไมต้องนอนทำไมต้องทำงานเยอะขนาด
ถึงนี้ เราจบ มันต้องคิดไปเรื่อยๆใช่ป่ะเฮ้ยมันยังไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะ
เพราะว่าก่อนเข้าคณะเนี้ยก็รู้ว่าแบบมีคนบอกเฮ้ยเหนื่อยนะไม่ได้นอนนะแล้วก็อ๋อเออเออรู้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 แต่คือ
ทนได้ค่ะหนูอยากเข้ามากเลยค่ะ
ก็ก็ได้ก็ได้ค่ะสีทนได้แต่พอ
มิวสิกทนได้
แต่พอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันแบบหนักจริงอ่ะหนักมากอ่ะ
พี่ไม่เห็นบอกหนูสิคะว่าหนักขนาดนี้
ก็ก็ให้เตรียมใจไว้ค่ะใครที่มีแฟนไว้มีแฟนอยู่แล้วก็
อืม
ก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจเขาเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเราก็พยายาม
พยายามเป็นครูแนะแนวกับเขาว่าคณะนี้จะเรียนอย่างนี้นะคะ
ไม่ก็ให้เขา ไม่ไม่ก็ถ้าเขาเห็นเราทำงานสักครั้งหนึ่งบางทีเขาจะเข้าใจนะว่าอ๋อ
อืม
เขาเห็นเราอดหลับอดนอนแล้วเขาอาจจะเข้าใจมากขึ้น
เฮ้ยจริงเพื่อนพี่เอาเอาแฟนมาช่วยตัดโมเดลไม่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 ควรมีแฟนในคณะที่เป็นชั้นปีเดียวกัน หรือภาควิชาเดียวกันเพราะต้องช่วยงานเขา
มีประสบการณ์เหรอคะมีประสบการณ์เหรอคะไม่มี
ไอ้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 อยู่ๆก็มีการแทงกันเกิดขึ้น
อ๋อแฟนเขาอยู่ต่างคณะก็รู้กันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
แอวมีมอเตอร์ไซค์ผ่านเลยด้วยอ่ะมีใครอยากถามอะไรไหม